เป็นไรอ่ะ
คือเหมือนตอนเด็กอะเป้เคยล้มแล้วกระดูกร้าว
คุณหมอก็บอกว่า เอ็นข้างหน้ามันฉีก
เอ็นหน้าฉีกเลยเหรอ
ใช่
เป็นอาการข้อหลวมที่แบบว่าใน 2% ของประชากรที่มี
อะไรคือข้อหลวมอ่ะสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลกระดูกและข้อนะครับข้อดีมีสุขนะครับซึ่งบอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางกระดูกและข้อครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยนะครับมีทั้งวิธีการรักษากระดูกและข้อนะครับทั้งแบบผ่าตัดและไม่ผ่าตัดด้วยวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับข้างบนเนี่ยเอาน้องที่มีอาการเกี่ยวกับพวกออฟฟิศซินโดรมหรือคนบางคนที่คิดว่าตัวเองควรจะเป็นโรคหนักๆมาตรวจด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างข้างบนเราเป็นอะไรเราอะ
เป็น อาการข้อหลวมที่แบบว่าใน 2% ของประชากรที่มี
อะไรคือข้อหลวมอะ
ข้อเท้าผมอะพี่มันหลวมแบบว่าเดี๋ยวพี่ไปดูในคลิปคือแบบหมอเขาโยกข้อเท้าผมอย่างนี้ได้เลยเขาบอกว่า 2% เท่านั้นในประชากรที่มี
แล้วมันเกิดจากอะไรแล้วมันแปลว่าอะไร
กรรมพันธุ์แล้วก็อาจจะมีอุบัติเหตุได้ตอนเด็กคือผมเคยแบบกระโดดลงเรือแบบแล้วแบบข้อเท้าพลิกแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ารู้ตัวมีอาการก็เลยมาตรวจสรุปเป็นจริง
ใช่ใช่แต่ว่าคิดว่ามันนิดเดียวไงแต่พอตรวจปุ๊บหมอบอกว่าเรื่องใหญ่มากเลยตอนนี้
หรอแล้ว
เมื่อกี้หมอจับเอ็กซเรย์ด้วยเมื่อกี้
เอาเดี๋ยวให้ปลอดภัยทุกคนแล้วคนที่มีอะไรไหมหรือติดชานมอย่างเดียว
<laughs> เป็นออฟฟิศซินโดรม
เป็นอะไรอ่ะ
ข้อบ่าไหล่เป็นคนมีจุดแข็ง
อ๋อเป็นยังไงอ่ะ
<laughs> ก็ปวดคอบ่าไหล่เขาเรียกว่าเป็นจุดแข็งใช่ <laughs> ใช่จุดแข็งถ้ามีใครถามว่าจุดแข็งของคุณคืออะไรก็คอบ่าไหล่
อ๋อจุดแข็งคือเป็นคนปวดคอบ่าไหล่ จุดอ่อนคือพุงนะครับ
<laughs>
ของไอก็ยังถือว่าเพิ่งเป็นไม่ต้องถึงขนาดอะไรโหดร้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจจะต้องแบบว่ามีกายภาพต้องแบบว่าทำท่าที่มันคอยบริหารไม่ให้
แต่ยังไม่เป็นไรมากมาย
เอ็นมันยึดอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะออฟฟิศเราเป็นอะไรกันหมดเหรอวะเนี่ย
อายุน้อยร้อยโรค
ไม่เป็นไรป่ะแข็งแรงอยู่ป่ะ
เป้เป็นตรงนิ้วและข้อมือค่ะพี่โข
เป็นไรอ่ะ
คือเหมือนตอนเด็กอะเป้เคยล้มแล้วกระดูกร้าวแล้วเหมือนมันอาจจะมีผลมายันโตพอเวลาแบบ เรากดอะไรแรงๆเงี้ยมันจะจี๊ดที่ข้อมือแล้วกระดูกมันจะลั่นเปาะเปาะ
หรอ ไงแมงมุมเป็นไรมานี่
เข่ามันชอบดังกรอบแกรบกรอบแกรบ
หรอ
เอลลันเป็นไงเอลลัน
ใช่
เอาเข่าก่อน
<laughs> เข่าลั่น
เขาเป็นอะไร
คือเข่ามันเสียงดังเวลาผมแบบขยับลุกนั่งเลยเนี่ยมันจะดังแกรบแกรบแกรบ
แล้วสรุปมันเกิดจากอะไรอ่ะ
หมอบอกว่ามันอาจจะเป็นแบบข้อสะบ้าอะไรแต่มันไม่ได้รุนแรงพี่โค้ดผมก็เลยปรึกษาหมอเรื่องอื่นด้วยว่าผมเป็นคนตัวใหญ่ที่แบบสามารถออกกำลังกายหนักๆได้ไหมเพราะว่ามันเกี่ยวกับข้อเข่า
แล้วคุณหมอว่าไง
หมอบอกได้แต่ว่าค่อยๆเพิ่มเลเวลไป
เดี๋ยว
อย่าหักโหมเลย
สรุปของเราอ่ะเป็นอันนี้ถูกไหมเป็นเข่าเป็นอะไรใช่ไหม
เข่า ใช่ครับ
หมอมานี่เป็นไรเราเป็นด้วยเหรอ
เป็น เล่นกีฬาครับเล่นบาสแล้วแบบว่าจังหวะลงมันกระแทก เข่า
คือเป็นการได้เข่าแล้วตอนรู้สึกไงบ้างกับตอนนั้น
ใช่ กลับไปเล่นอีกมันก็ยังปวดอยู่แต่ว่ามันนิดหน่อยก็เลยแบบช่างมันแต่พอมาหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่า
แล้ว
เอ็นข้างหน้ามันฉีก
เอ็นหน้าฉีกเลยเหรอ
ใช่มันเอ็นที่เข่ามันขาดเขาบอกมันขาด
แล้ว
ที่
คือตอนนี้ทำยังไงบ้าง
ต้องทำงานน้อยลงพี่
หรอ นี่แทบจะนี่ตอนนี้เราแทบจะไม่ทำอะไรอยู่แล้วเรารู้ตัวใช่ไหมพอรู้ใช่ไหมบอสทำแค่ทำไม่ทำอะไรอยู่แล้วนะถ้าทำไม่ทำอีกทีก็ตอนนี้อยู่บ้านแล้วนะบอสอ๋อแต่ว่าเราไม่ได้ดีกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม
เขาบอกว่าถ้าผ่าแล้วก็ต้องใช้เวลาประมาณสัก9 เดือนถึง12 เดือนในการที่จะแบบว่ากลับไปเล่นกีฬาได้ปกติแต่ว่าถ้า3 เดือนแรกก็คือเขาให้ปั่นจักรยานหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้ง
แต่ว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้
ใช่ครับ
แล้วนี่คือไปตรวจกันต่อเรา
เอาปลายไปตรวจต่อแล้วครับ
เอ้ยไปซื้อกาแฟข้างล่างเพื่อนหน่อยดิกาแฟข้างล่างน่ากินมากนะ อันนึงที่จะวัดนะครับว่าโรงพยาบาลเนี่ย เป็นโรงพยาบาลที่ดีหรือเปล่าก็คือกาแฟของโรงพยาบาลนะครับ เดี๋ยวไปดูกาแฟที่นี่กันอยากพาไปดูกาแฟที่นี่มัน ดึงดูดตามากเลย นี่
อันนี้ส่งดีมาก
เหมือนดูจากท่านวัวป่ะ
ใช่
เอาเป็นลาเต้ธรรมดากันครับแต่ว่าเอานมผมแค่ครึ่งเดียวได้ไหมครับ แวะมานะครับมาปรึกษาแพทย์ที่นี่มาดื่มกาแฟทักแก้วคุ้ม เดี๋ยวเรามาตามไปดูอาการน้องอ่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึง
ดีนะ
ตื่น ดีครับอร่อยมากเลย ดูอาการน้องเขามาต่อมันเป็นไงบ้าง
ครับ
ล่าสุดพอเอ็กซเรย์แล้วเป็นไงครับ
ครับอันหนึ่งก็คือจากประวัติก็บอกแล้วว่าหลวม ตรวจร่างกายเมื่อกี้ที่ให้ดูรูปก็หลวม
อืม
เอ็กซเรย์ก็หลวม3 หลวมแล้วทีนี้เนี่ยอยู่ที่ตัวเขาแล้ว
อืม
เราจะเริ่มจากไม่ผ่าตัดก่อนซึ่งผมอธิบายไปแล้วเราลองไปปฏิบัติดูประมาณสัก6
อืม อืม
เดือนถึง ปีนึงอะครับแต่ถ้าเราเห็นแล้วว่าอันนี้ไม่ใช่ทางของเรามันลำบากชีวิตมากมันเป็นภาระที่ต้องมาใส่ตลอดรู้สึกว่ามันไม่เป็นอิสระเราก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการผ่าตัดซ่อม
อืม
อ๋อ
นะครับ
โอเคแสดงว่าคุณหมอแนะนำแบบว่าไม่ได้มาถึงก็ผ่าตัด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 
ใช่หมอให้ลองกายภาพก่อนลองใส่ support ก่อน
กายภาพก่อน
ถูกต้องครับ
แต่ว่าโชคดีมากที่บริษัทมีนโยบายว่าถ้าคนไหนข้อหลวมเนี่ยให้ผ่าตัดโดยเงินบริษัทได้
ทำไมที่ไหนวะ เดี๋ยวไปสมัครอย่างสุดท้ายนะครับคุณหมออันนี้สำคัญมากมาแล้วเรียกว่าโดนใจตอนเดินเข้ามาครับแม่เครื่องนี้แพงไหมครับคุณหมอสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูการกับคนอีกเป็นยังไงขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับ
ครับผม
ไอ้บอย
ยังยังเดี๋ยวขอคุยกับคุณหมอต่อกัน
ยังเหรอ อันนี้เป็นต่อไปนะครับเป็นน้องอายนะครับ อายสู้ๆ fighting นะ fighting ขอให้ไม่เป็นอะไรเยอะ เดี๋ยวพี่รอผลลัพธ์นะ ส่งไปตรวจทีละคนทีละคน ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะเป็นไงบ้าง อันนี้ผมเป็นทีมงานของที่นี่นะฮะ อ๋อที่นี่คือนักกายภาพเหรอครับ มีหน้าผมเมื่อกี้ตอนผมเดินสวนกับ คนที่มาใช้บริการที่นี่เขาก็มองเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาชี้ตรงนี้ผมนะผมก็โอเคครับ โอเคผมเป็นนักกายภาพ
อ๋อ
ที่นี่หมอเยอะไหมครับ
ที่หมอเยอะค่ะ เพราะว่าเรามีหมอเฉพาะทางทุกๆทุกๆด้าน
อุ้ยขี่มาเศษบ้าบอน่ารัก มีหมออ๋อที่นี่หมอเยอะเพราะแต่ละคนก็จะเป็นหมอเฉพาะด้านถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ผมไปผมเห็นน้องก็มีตรวจเรื่องถ้าเป็นหลังกล้ามเนื้อก็คนนึง
ใช่ก็คนหนึ่ง
เข่าก็คนนึงกระดูกก็มีแต่เฉพาะด้านหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันการมีหมอเฉพาะด้านมันดีกว่ายังไงอ่ะ
การที่เป็นหมอเฉพาะด้านก็จะมีความเชี่ยวชาญความถนัดแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจอาการของคนไข้แต่ละคนได้ค่ะ
คือจะบอกว่าอย่างเงี้ยดีจังเลยเพราะว่าผมมาทีเดียวผมก็ไม่ต้องเสีย เวลาเยอะไงอันนี้ผมชอบนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหมอหนึ่งคนก็ไม่ได้ว่าจะรักษาได้ทุกอย่างดังนั้นคนไข้มาเจอหมอเนี่ยเราก็จะมีการส่งไปหาหมอที่เฉพาะเจาะจงแต่ที่นี่ก็มีครบทุกสาขา
ครบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะต้องมาที่นี่เลยค่ะ KDMS โรงพยาบาลข้อดีมีสุขค่ะ
KDMS ข้อดีมีสุขมานะที่นี่ อันนี้เหมือนโซนแบบที่เป็นเหมือนเกมภาพอย่างนี้ครับ เฮ้ยอันนี้มัน
เคยรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักเลยครับมันไม่ตามแบบนั้นเลย
นี่ไงลองเล่นดูไหมครับ
ไม่ได้ด้วยครับ
ได้
มาเสร็จแล้ว
เล่น10 นาทีเหมือนออกกำลังกายครึ่งชั่วโมง
10 นาทีเหมือนครึ่งชั่วโมง
เหมือน cardio ครึ่งชั่วโมง
งั้น3 นาที อันนี้ผมแต่งเท้าขึ้นได้ไหมครับ
แต่งรองเท้าขึ้น ได้เลยค่ะ
เลือกเลเวลได้นะครับ
ผมต้องทำอะไรก่อนครับ
จริงๆตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้เสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดลึกตามข้อต่อหรือว่าตามกระดูกสันหลังแกนกลาง
โอเคครับ
เอาเบาๆก่อนเนาะ
เบาๆก่อนเลยครับ
มีปัญหาปวดข้อเท้าข้อเข่าอะไร
ผมมีแค่ปวดหลังนิดหน่อยครับ เฮ้ย
ดูหน้ามอง ให้ตัว
เฮ้ย
โยกตามเครื่องไปปล่อยสะโพกซ้ายขวาตามเครื่องไปค่ะ
อ๋อปล่อยตามสะโพกไปนะครับ
ตัวเรา
โยกตัวขออนุญาตนะคะตัวส่วนบนจะอยู่นิ่งถูกต้องครับโยกแต่ขาค่ะดีมากค่ะเกร็งค้างไว้
อ๋อโอเคครับเฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เริ่มขาเริ่มมาเลเวล 1
เลเวล 1เลเวล 1
โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนะคือมันจะตึงๆเนาะตรงเนี้ย
10 นาทีก็คือเขาจะ
ซึ่งแสดงว่าถ้ามาก็คือ มาตรวจที่นี่ว่าเราเป็นอะไรเข้ามากายภาพที่นี่ด้วย
ได้
คือมาไปดูสภาพด้านนอกต่อว่าเป็นยังไงขอบคุณนะครับ นี่ก็เห็นชื่อห้องทีด้วยอ่ะกายภาพบำบัดแล้วก็ทาราบำบัดเราไปทาราบำบัดบ่อยไหม
ไม่ไปก็ไปแต่ถ้าเราดี
นี่ทาราบำบัดมีคนอยู่ไหมครับไม่มีใช่ไหมครับ แล้วบำบัดยังไงอะครับบำบัดยังไงครับ
เราก็จะมีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายค่ะ
อ๋อออกกำลังกายในน้ำถูกไหมเพราะหลายๆคนก็มีบางคนที่หมอแนะนำบอกว่าคุณออกกำลังกายหนักไม่ได้แล้วนะถ้าคุณออกกำลังกายคุณต้องไปออกกำลังกายในน้ำหรือทาราบำบัดก็คือต้องไปอย่างนี้
ก็เป็นการลงสระ
เออเจ๋ง เฮ้ย เป็นอะไรอ่ะทำไมต้องโดนถึงขนาดนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
Shock wave
Shock wave shock wave เพราะว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมแล้วมันแบบ
โอเคอ่ะ
ใช้งานหนักไปหรือเปล่า
หนักครับ
กินหนัก
โอเค
เจ็บไหม
นิดนึงค่ะ
จิ๊บใช่ไหม
ช่วงที่ตรงที่มันตึงมันจะรู้สึกเยอะ
เขาบอกกินเหล้าอย่าเท้าโต๊ะเยอะ เมื่อยอยากดีแหละเรา ตรวจครบทุกคนนะ เหลือใครบ้าง มอสคือมอสเป็นอะไร
ผมน่าจะปวดหลังหรือปวดกระดูกสันหลัง
เหมือนพี่ใช่ไหมตรงนี้ไหม
ผมตรงนี้กลางเลย
หลอกกลางเลยเหรอนี่ค่อนล่างหน่อย
มันเจ็บเหมือนไฟฟ้าช็อตอ่ะ
เดี๋ยวต้องดูมอสเป็นอะไรแล้วแล้วมีใครนะเป้ใช่ไหม
พี่เป้เป็นข้อมือ
นิ้วมีปัญหาเดี๋ยวลองดูแต่ละคนเป็นไงบ้างเนาะ ตอนนี้เหมือนพาลูกชายมาตรวจนะครับอ้าว
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับณัฐพงษ์เนาะ
ใช่ครับ
เป็นอะไรมานะครับ
คือผมเหมือนมีอาการเจ็บที่ กลางสันหลังนะครับ
ไหนลองลุกให้ยืนให้ดูหน่อยนะครับยืนตัวตรงหน่อยนะ
ยืด ลุ้นลุ้นลุ้น
โอเคทีนี้เราต้องดูก่อนว่า
ติด
มันมีลักษณะรูปร่างท่าทางที่มันผิดปกติหรือเปล่าถ้าดูอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะมีเอียงทางขวานิดนึงไหล่ด้านซ้ายจะยกสูงกว่าด้านขวานิดนึงอะ
ฮะคุณหมอดูได้เลยเหรอครับว่าเอียงขวานิดนึง
ผมเต้นหรือเปล่าหมอ
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่าบางทีแบบบางคนแบบมีการ ปวดหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีการ balance ของกล้ามเนื้อมันไม่มันเสียครับแต่ถ้าของคุณโค้ชเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างจะเท่ากันอยู่แต่ว่าเหมือนมันไหลห่อไปด้านหน้ามากกว่าอะไร
เออว่ะ
เอา
เงี้ยครับ เออ
ที่นั่งหออะ
กับคอเหมือนจะยื่นไปด้านหน้านิดนึงอะไรเงี้ยครับ
ขอยืน
เออคืออย่างนี้พวกนั่งทำงานเยอะๆจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอเค
อืม
กับนั่งดื่มเนี่ย
นั่งดื่มน่าจะนานกว่าทำงาน
นั่งดื่มก็นานกว่าอ่ะต่อเลยครับ
ทีนี้ปวดหลังตรงไหนเยอะครับชี้
อ่ะปวดตรงไหน
จุดให้ดูหน่อย
ตรงเนี้ยครับเนี่ย
อ๋อก็เป็นตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อค่อยมาทางขวานิดนึงเนาะทางซ้ายปวดไหม
ใช่ครับ ใช่ค่อนมาทางขวา ข้างซ้ายไม่ปวดครับ
ไม่ปวดนะตึงกว่าเดิมไหม
ใช่ครับตึงมากๆครับ
ตึงตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วมีแบบแป๊บๆบางช่วงใช่ครับ
แป๊บตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับ โอเคอ่ะสลับฝั่ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
แป๊บๆครับหมอแป๊บๆครับปวดครับแป๊บ อันนี้ตึงแค่ตรงนี้เฉยๆครับไม่ได้ปวด
น้อยกว่าใช่ไหม
ตึงมากเลยคุณหมอ ขอโทษครับ
เสื้อตึงครับ
ผมอยากตรวจแบบเมื่อกี้มากครับ
อ๋อได้ได้ครับ
อ่าบ้า
มายังไงต่อครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับนี่ลองก้มหลังลงเยอะๆนะครับมือแตะพื้นเลยเป็นไงบ้าง
ไม่ถึงนะครับ
ตึงตึงใช่ไหมครับตึงช่วงนี้ไหม
ตึงตรงขาครับ
อย่างเงี้ยแสดงว่า
หลังอะหลังรู้สึกไหม
หลังไม่ยังไม่รู้สึกแต่ขาตึงมาก
แสดงว่าเราตึงเยอะนะครับเป็นมนุษย์ตึงนะครับ แตะหลังนิดนึงครับ
มันตึงครับ
อย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
อึ๊บอึ๊บปวดตรงนี้ครับผมจะปวดตรงผมเป็นคนปวดตรงนี้นิดนึงเวลาลงมาใช่ครับจะปวดตรงนี้เลยครับเราขึ้นเตียงดีกว่าเดี๋ยวมอสขึ้นเตียงก่อนมอสขึ้นเตียงก่อน
อ๋อมีปวดตรงนี้นิดนึง อ๋อ อ่า ไปขึ้นเตียงเลยครับ
ใช่แถวเนี้ย
อ๋อมีแถวนี้นิดนึงใช่ไหมครับก็คือใกล้ๆที่เจ็บใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ก็คือเป็นช่วงนี้เนาะ
ใช่
โอเคแล้วตรงนี้ครับ
ตรงนี้มีนิดนึง
นิดเดียวตรงนี้
อันนี้จักรจีครับ
โอเคโอเคครับอันนี้เจ็บไหมครับไม่เนาะอันนี้เป็นไง
อันนี้ไม่ครับ ตึงๆเฉยๆครับ
ก็แค่ตึงนิดหน่อยแต่ไม่เยอะนะแต่ไม่ได้เจ็บไปถึงหลังนะ
ใช่ ใช่ครับ ไม่ครับ
โอเค เดี๋ยวนี้เราก็ต้องตรวจดูด้วยเพราะว่าบางที ถ้ามันมีเรื่องเส้นประสาทที่หมอนรองกระดูกอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมี ตึงแล้วก็ลงขา
อ๋อแล้วอย่างนี้เป็นไหมครับ
ไม่เป็นครับ
โอ้ยไม่เป็นหมอนรอง
อ่า <laughs> สบายใจไประดับหนึ่ง
ดีนะ คือดูลักษณะแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นของไอ้ตัวกล้ามเนื้อหลังมากกว่า
กล้ามเนื้อหลังใช่ไหมครับ
ก็คล้ายๆพวกกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนะครับ
อื
เพราะว่าหนึ่งมันมีลักษณะเรียกกล้ามเนื้อ
ม
นั่งนานด้วยอย่างงี้ป่ะ
หลัง ใช่ใช่ฝั่งซ้ายเนาะ
ครับ
มันมีการเขาเรียกเกร็งตัวเป็นก้อนเป็นลำอะครับ
มาผมลองดีกว่าเอาครับ
ไปพี่โค้ด
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเนาะอันนี้ก็ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บครับ
ธรรมดาเนาะอย่างนี้ตึงไหม
ผมตึงครับตึงครับ
ตึงกว่าเดิมตึงตรงนี้เยอะใช่ไหมครับ
ตึงครับเป็นคนที่ตึง
โอเคไหนงอเข่านิดนึงอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
ตรงไม่ก็มีผลอะไรก็จะมีผลแค่ตรงหลังตรงจุดนั้น
โอเคที่หลังอย่างเดียวเนาะ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
ก็ผมว่าเดียวกันเลยครับเหมือนกันเลย
แล้วอย่างนี้ต้องทำไงถึงจะหายครับ
ครับ
ก็จริงๆถ้าการรักษานะครับ
อันที่หนึ่งเปลี่ยนงานก่อนไหม
เอาหมอพูดเลยนะ
<laughs> คุณหมอแนะนำคุณหมอให้ผมมีที่ยืนก่อน
ไปแล้ว กลับลำพูนกลับลำพูนเลย
ก็คือถ้าคำแนะนำคือเราต้องพยายามปรับเปลี่ยนการใช้งานก่อนนะครับคือถ้าทางเดิมๆที่เราเคยใช้มันอาจจะไม่ถูกต้องอันนี้เดี๋ยวเราจะมีคุณหมอทางเวชศาสตร์ฟื้นฟูเนี่ยเขาดูให้
ถ้านั่งอะไรเงี้ยเหรอครับ
โอเค
แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องปรับเรื่องการนั่งใช่การนั่ง
การนั่ง ที่มันถูกวิธีขึ้น
แต่ก็ดีนะถือว่าเราไม่ได้หนักนะตอนแรกเข้าใจว่าตัวเองหนักกว่านี้
ใช่
ใช่ใช่
พอมาเจอคุณหมอก็อันนึงคือบางทีไอ้จุดที่เราคิดว่ามันหนักพอมาเจอ
อ่า
สบายใจขึ้น
คุณหมอมันไม่หนักขนาดนั้นก็เราก็สบายใจขึ้น
อ่า
มาเถอะครับมาหาหมอกันจะได้สบายใจ
อ่าใช่ครับครับ
เนาะ ไปวิ่งเล่นห้องอื่นก่อนนะครับ
ได้ครับโอ
ขอบคุณคุณหมอนะคร
ขอบคุณนะครับ
เคครับ
ับ
ครับครับ
อ้าววันนี้สบายใจพามาตรวจหลายคนสรุปพี่ไม่เป็นหนักนะ
ใช่ครับ ใช่ทีแรกคิดว่าจะเป็นหนักเหมือนกันเพราะว่าแบบมันรู้สึกแบบอันตรายอ่ะ แต่พอมาตรวจจริงๆเหมือนรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
จริงอยากให้มาแล้วก็เดี๋ยวจะส่งหมอไปทำการ short wave แบบที่เมื่อกี้น้องไอโดน
ใช่
เอาแต่เผื่อคนดูสนใจนะครับนี่คือโรงพยาบาลกระดูกและข้อนะ
ครับ
ข้อดีมีสุขนะครับถึงที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลใหม่นะครับแต่ที่รวบรวมศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่มีความเชี่ยวชาญระดับสูงนะครับมาพร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูเพื่อร่วมกันวางแผนรักษาคนไข้เฉพาะบุคคลมุ่งเน้นคนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
อันนึงที่ชอบของที่นี่ก็คือมีนวัตกรรมนะครับทางการแพทย์ที่ล้ำสมัยด้วยนะช่วยให้คนไข้ฟื้นตัวได้ไวขึ้น
ครับ
ข้อดีของนั้นคืออะไรมอสเสียเลือดหรือบาดเจ็บน้อยลง
ครับ
อย่างการใช้หุ่นยนต์นะครับช่วยผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม Robotic Surgery หรือนวัตกรรมส่องกล้องนะครับผ่าตัดแผลเล็กนะครับ MIS Surgery นะครับตอนท้ายใครสนใจผมขึ้นเบอร์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรง top comment หน่อยแปะไว้หน่อยนะครับเพื่ออยากรักษาอาการกระดูกข้อและกล้ามเนื้อนะครับใครอยากพาพ่อแม่มารักษาออฟฟิศซินโดรม
ใช่ อืม
พี่น้องแฟนพามาได้เลยนะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เขานะครับหรือโทรปรึกษาได้ที่เบอร์นี้
ใช่
อ่ะ เรียบร้อยคราวนี้สนุกดีนะพามาโรงพยาบาลมาตรวจโรคคราวหน้าเราไปที่ไหนต่อดีเป็นกลุ่มอย่างนี้
ใช่ หาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพทำดีกว่าดี
ไปตรวจคอเลสเตอรอลไหม
ดีครับ
อ่ะไปละไปโซนช็อตได้ละ